สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพันธวิทยาสารผม
สวัสดีครับปตาวิธีสารครับผม ครับสมบูรณ์วิธีสารเก้าครับผม
ครับลุงเขียวตีสังครับผม
ครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนน้องเขียวเนาะ
ครับผม
พี่น้องเอ้ยหลังจากตอนนี้น้ำกำลังมาจากอย่างก่อนลุง
พุ่นละทางขอนแก่นพุ่นละครับ
มาจาก ขอนแก่นมาจากชัยภูมินะครับตอนนี้น้ำฮอดบ้านเขาแล้ว
ครับผม
ฝนบ่ตกพี่น้องครับแต่ว่าน้ำท่วมบ่ช่วงนี้ลุง
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นโอกาสอันดี
ดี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 
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
แมนมาตึกแหเอาปลาเป็ดปลาแดกมัน
<laughs> หลังจากน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยใครแน่เพราะว่าช่วงนี้นี่เฮาเกี่ยวเข่าก่อนแล้วนะลุงเขียวเนาะ
ครับผม
ก็เลยเป็น อันนั้นแหละพี่น้องครับแต่ว่าก็เป็นลูกเขาเป็นอย่างพี่น้องครับแต่ว่าน้ำมากสิแม่พี่น้องครับลูกเขียวว่าผมว่าเธอป่ามาซ้อมมาอย่างนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าจะมันจะเฮาหวานแล้วมันจะห้าวเขาหรือบ่เขาลุงเนาะเพราะว่าทางใต้เป็นปลาเฟืองพี่น้องครับโอ้
ครับผม โอ้ยบ่อนนี่ต้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยอยุ่ใส่มาสัก มาบ้านตุ๊บเนอะถ่ากันก่อนถ่ากันก่อนพี่น้องเอ้ยงานนี่
มาคุณปอถามมา
โอ้ยลูกเขียวใจเย็นอุ้ยบ่ได้ มันไปคนละแจ๋บ่รู้จังไหนเฮาสิวางขึ้นใต้หรือวางขึ้นเทิงลูกเขียวขึ้นว่า
เมื่อปลามันขึ้นมาสิกับว่าน
พูดน่ะปลาไหม
โอ้ย
ผมแม่วานเลย
ปลา ปลาจังไหน
วานบ่ทันดอกบ่ทันดอกบ่เอา
เอาเลยดินี่
ไปจ่อพุ่นไหมเดี๋ยวหาหมูเลยไหม
เอาบ่เดี๋ยวมึงนี้มันวานบ่ได้
วานไปคนละให้มันไปไล่เดียวกันให้มันไปไล่ไล่เดียวกันเนี่ยพี่น้อง
เหม็นตดก็เหม็น จะพาหน้าปามขึ้นมานี่ไม่ไล่คุณไหม
ไปเอาสิไปบ้าน
เฮ้ยพูดอ่ะ
บ่สิไปบ้านมอง
นี่
ขาวๆคนไหม
ไปไป
เอาพี่น้องครับตอนนี้เฮาเบิ้งกันพี่น้องครับผมครับสำหรับ การวานมื้อนี้หูเอาแม่มาได้ทางหน้าไหม
ผมมองได้มันบ่อนเท่านี้กับบ่อนเท่านั้นกับบ่อนนี่กัน
นี่
เออปลาไหม
เอาทางไหนกันโอ้ยปลาไหลไปแล้วตัวนี้แม่
โอ้ย
โอ้ยน้ำมาปลากินมดพี่น้องครับน้ำลดมดกินปลาพี่น้องครับ
เอาเท่านี้ลูกเขียวขึ้นไป
เอาทางไหนกันไปรถเจ้าไปลุง พุ่นไปน้ำพุ่นพระถาพุ่นอ่ะ โอ้รอดูน้ำกันเบิ้งนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นะพี่น้องครับภาพบรรยากาศน้ำท่วมพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้นี่น้ำกำลังมาพี่น้องเอ้ย เอาแม่เอามานี่ มาทักไงไปแม่จะไปอีกได้ไหมยังกลางๆได้ไหมยัง
บ้านข้างใต้
โอ้ย วานเทิงเลยเพื่อมันไหลลงมาน้ำ
เอาคุณมาข้างใต้ไหม
จวดเอา
เบิ่งแม่ลูก
ไปพระทักเจ้าหันอายุกลาง
วะเดี๋ยวทั้งใต้อยู่
เอาเบิกไปบ่ถือหมูแล้วมัน <laughs> น้ำแหมันทันเด้อทางใต้แล้วนะ เฮ้ยพ่อหาแหบ่ได้แหเฮีย <laughs> เอาไปต้องเขียว เฮ็ดแม่
ใจเย็น
เตี้ยจ่อซะก่อนติ
คนยางพาไปบ้างหันเนาะ
จวดเวลาพัก
บ้านไหมมันปลาขึ้นอยู่สิไหม
ไปบ่เอาเถอะ
โอ้ยด่างพื้นเด้อด่างพื้นเด้อนั่นน่ะป้อมด่าง
โมเมนต์ป้อมดัง
ป้อมด่างห้วยนั่นน่ะ
โมเมนต์
ปลาถือด่าง
แห
ตะกะ
พื้นนั่นน่ะ
บักง่ายถือดังแล้ว
เตน
โอ้ย
แหมึงถือดังแล้ววะ
ขันบอกสังบ่เสียไว้เฮ้ย
แหมึง
โมเมนต์
ถือดังแล้ววะ
บ่ถึก
ไว้ว่างเบิ้ง
อันนั้นตะกะเตนไหม มึงแม่นป้อมด่างเลยหั่นน่ะ
เขาติจมไห้เด้สิบอกให้
มันโมเมนต์ด่าง
เขาติจมไห้ห้วย
โอ้ยวาดรถ อะไรครับ
นั่น
มันคนละหมอง ครับ
โอ้
นำเลยเฮานั่นน่ะ
โอ้ โอ้วันนึงตักกะเตียนติ
ตะกะเตน
โอ้ยกับบ้านนี่
ห้อยตาลายที่พ่อดูนี่
ตาย ว่าทันไล่แล้วว่ามันป้อมดังเสียนี่ด้วยนี่
อ๋อพี่น้องครับผมลุงเขียวเอ็ดแล้วพี่น้องครับงานนี่เดี๋ยวรอลุ้นน้องกันนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
ตีนแหเพิ่งดิ
ตีนแห่เพิ่งเลยตีลงเลยนี่
ไปบ้านมันก็เพิ่มตัวเนาะ
น้ำมันแห้งพอเนาะมันต้องวานทั้งเทิงพี่เนาะ
มันต้องว่านพูน
ลอกขอบพี่
มันพัดมา
ต้องว่านพูน
ต้องวานลอกขอบพี่น้องครับเพราะว่าน้ำมันแห้งเขาวานใส่น้ำแห้งเนาะโอ้บ่อยากอยู่กันเลยดิ
น้ำมันแห้งปวด
เอาเราลุ้นน้องกันพี่น้องครับตอนนี้
เขาจะประมาณหนองน้ำไหลแม่วานเสีย
โอ้ต้องวานบ้างสิติพ่อ
แม่นปลามันสิมันยงสิมันสิลอยขึ้นมันต่อ
ตีนแหเพิ่งมาได้เลย
บ่ได้หรอกบ่ได้หรอก
ลงแล้วพอเท้าแล้วผลละพอเท้าคือจวดผลเอา
นั่นเอาบานนี้คือแล้วบานนี้
เอา
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาพอเท้าก็จวด
สีมันเพิ่มสีมันเพิ่ม
โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นทำไมไปเนี่ย แม่เขาลงเขียวบอกอีดีเนาะ เต็มแหเนี่ยพี่น้องครับไม่ ปัญหามองก็เท้าแล้วบัดนี้ ฮะ หาว่าเขาเลยมา มันว่าหาว่าเขาหรอกพี่น้องครับ เพราะว่ามองนี่เนี่ยเป็นไห้หน้าแล้วก็มีหญ้ามียุกหลายพี่น้องครับผมครับ เป็นไง มันมีอย่างเลยวะดิ ไปถอยก่อนพี่น้องครับไปทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ เราติดตามกันพี่น้องครับเปิดพี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศนี่นะพี่น้องครับหลังจากฝนตก ลงมาเนาะครับเนาะน้ำท่วมน้ำหยางพี่น้องครับเพิ่นก็ไหลลงมาจากทางพุ่นแล้วพี่น้องครับจากทางชัยภูมิขอนแก่นพี่น้องครับก็ไหลลงมาหาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เลยเป็นจังซี่แล้วพี่น้องครับน้ำก็เลยท่วมพี่น้องครับผมครับ นี่ล้นออกมาจากน้ำชีพุ่นพี่น้องครับน้ำชีทั้งหน้าเฮาพี่น้อง ล้นออกมา มาทางพี่น้องครับผมครับอ่ะไปพี่น้องครับมาเลาะไปทางพุ่นต่อพี่น้องครับติดตามกันพี่น้องเลยอ่ะพี่น้องครับครับวันนี้เฮามาทางนี้พี่น้องครับอุ้ยเลาะมาทางนี้เลยเมื่อพอถามมาตึกนี่ที่ อันนี้แม่น้ำชีป่ะเนี่ย
แม่น้ำชีครับ
อันนี้บ่น้ำชีแห่งความหลังนี่
เอาจากความหลังความโกบ่หูจักกันนะ
พี่น้องครับครับนี่ เฮ้ยว่าแห่น้ำชีเลย <laughs> มันแม่นบ่ล่ะจะเอาได้บ่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยบางน้ำเชี่ยวกาดครับ
แสดงว่ากำลังขึ้นไปเรื่อยเนาะครับน้ำชีตอนนี้เนาะ
กำลังมาเรื่อยๆล่ะ
ขึ้นมือละคืบ
ตัวเนี้ยแสดงมีโอกาสท่วมหมดแต่แถวนี้เนาะ
มีสิทธิ์มันท่วมหรือไหม
แต่ว่าท่วมอยู่แต่ว่าอาจจะท่วมเลยรอดทางหมดเลยพี่น้อง
งานหน้าพี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับพี่น้องครับผมครับน้ำชีตอนนี้กำลังขึ้นพี่น้องครับห้ยพระซักเพิ่นใส่เบ็ดไปบ่นี่พระซักนี่
เบ็ดอยู่ใช่ไปเบ็ดอยู่หัน
นี่ ลักเพิ่นนั่นน่ะละขั้นเบ็ดเพิ่นขั้นทำอีหยังนี่ โอ้ยแสดงว่าน้ำไหลเขาหน้าจังซี่เนาะที่เขาไปท่วมหน้าท่วมหยังเนาะ
มันทะลักของงานหน้าเลยเหรอพี่น้อง
แรงขั้นเบ็ดเต็มเลย
เบ็ดป่าอหย่างขึ้นมาพ่อ
ข้าวนี่
เฮ้ย
เบ็ดปลาข้าว
นี่
สิอยู่อีบ่เฮ้ย
อยู่ไม่อยู่แล้ว
เอาอีเอาเร็ว น้ำมาเนาะเอาวันทูที่ มาทานแล้วบ้านนี้พี่น้อง
คือพ่อเนี่ย
เป็นตาป่าบืนใช่ป่ะพี่น้องแถวนี้ไหม
พ่อน่ะมันจะพ่อน่ะ
เอาพัดทักไหม
ไอ้มันยางไปบ่ได้ครับ ยาง
โอ้ เอาไหมพัดทักไหม 1 2 3เอา จวดอ๋อ
เอาวันตัวมันดังเขาอยู่กัน มึงเราบ่รักดังเลยเนาะ
<laughs>
ผมอยากลงมาอยู่ดอกพี่น้องครับผมก็ห่อนพอดี
เลิก เลิกว่าบ่เนี่ย
เนี่ย
เพียงเอิกอ่ะ
เพียงพ่อครับ
น้ำในหน้านี่นะ
แม่กับเปียกว่าแม่
น้ำในกลางข้างหน้าคือว่าเพียงข้อเพียงเอิกบ่ธรรมดาเลยพี่
มันมีแต่ปลาเพียงในข้างล่างไหม
แม่นบ่ อ้าวบ่เข้าแล้วพระไทยครับมาซั่นเอาไหมพระ
เขายังไงนั่น
มามาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ว่าเขายังไงนั่น
เอามาพระตาเขา พดเดี๋ยวพูดพี่น้องครับพ่อสบู่ก็ลุงเขียวไปถ่ายพูดแล้วพูด พดไปเลยพดไปเลยห่วยมันได้ปิ้งงานตัวนี้ธรรมดาเนาะ ใครก็ทั้งนั้นอยู่นี่แหละ กินเล็กกินน้อยไปสักก้อนพี่น้องครับเพื่อนว่าพี่น้องเอ้ย เอามาพระตาเขา มันต้องเข่าละแต่พระทายังเข่าไป กระทั่งกับบ้านลงพุ่น
โอ้ยว่าน้องพุ่นมันเอาแหว่าไหนครับ มันเอาแหว่าไหนเนี่ย
ว่าลองชี้ผู้โลดเพื่อนว่าพี่น้อง โอ้ยคือตัวนี้พ่อถาบ่นี่หมานไหมที่
ว่าไปถึง
พี่น้องครับถือว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าน้ำหลากพี่น้องเอ้ย
มันมีอย่างมันมีต้นไม้อะไรอยู่เนี่ย
อันนี้
มันมีไม่ต้นไม้
โอ้ยเจ้าวานพี่จังวานต้องวานพี่มันวานไก่พ่อถาพ่อถาวานไปแล้วเนาะนึงไงถ้าเจ้ายางขามไปฟังพุ่นคนละฟังภาษา
ย่านน้ำไหลแต่ทางไปแล้วโอ้ยไปเนี่ยโอ้ยกองเงินกองทองตัวนี้ไหล
ภาษาน้ำซ้ำนั่นนี่มันจะมันไหลมันเลยไปยังเลยนี่ ภาษายางให้เบิ้งก่อนนะ น้ำไม่เลิกปานใด เนี่ยพี่น้องครับ โอ้เบ็ดอย่างเบ็ดปลากี่เดือดอันเบ็ดปลาอย่างนั้น
เบ็ดปลาข้าว
อันไส้อันอย่างไส้เงี้ยนั่นเด้
ไส้เงี้ยเดือน
พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้ำชีกำลังล้นทะลักออกมาเรื่อยๆพี่น้องครับก็ถือว่า มีโอกาสที่จะแห้งไปเรื่อยๆพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้นี่เพิ่นว่าน้ำเริ่มขึ้นมือแล้วคืบแล้วมาทางเนาะ
ครับผม
ถือว่ารุนแรงพี่น้องครับเบิ้งพี่น้องครับพี่น้อง พี่น้องครับ มาพอฐานระมัดระวังยังไงได้พอฐานเด้อ ได้ไปอาบกันอยู่พุ่นเด้ครับมันไปน้ำๆเนี่ยพี่น้องครับ
ไปคนครับไปคนรถข้างคนเลย
พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวให้ ทีมงานรุ่นตะกอนพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้ำกับบ่ถือว่าแห้งไปได้ดอกพี่น้องครับตอนนี้ก็ถือว่าบ่อันนั้นปานใด
เฮียจีปม
โอ้มีฮอนยาจีปัวอีก
จีปม
โอ้ยดีพี่น้องครับผมครับเป็นเนี่ยพวกเนี่ยปลาข้าวเนี่ยปลา ปลาตองกายไงพี่น้องครับผมครับนี่เราจะปลาอย่างที่กินไม่ว่าแต่ว่าเนี่ยแบบนั่นพี่น้องครับผมครับ เมื่อแต่ขั้นเบ็ดนี่ก็ธรรมดาแล้วพี่น้องครับเมื่อแต่เบ็ดแต่ขั้นหนึ่งโอ้ผมว่า ใส่แบบจัดเต็มพี่น้องครับงานเนี่ย เอาพอตักเจ้าเล็งเจ้าเล็งใช่บางนี่ละ
มันขึ้นตรงนี้แล้ว
แถวนี้ละแถวพระธานี่ละแถวงานคือพระธาแต่ว่าถ่ายจักหน่อยก่อนละพอตักเนาะ
ขาดรอจังไฟจังน้อยสักก่อน
รอจังหวะก่อนพี่น้องครับตอนนี้เฮา
เอาคุณบ่ท้าบ้านไหน
พูดเอาแล้วพุ่น
เอาเจ้าจวด
อุ้ยพุ่นนะแน่นอนแท้ไปนี่พระตักเขาก็จะให้ครับอายใครขี้หน้าเพิ่น จัดไป หนึ่งสองสามเอาจวดเอาโอ้ยเดี๋ยวกูวานไปทางน้ำแท้
บ่ดึงไว้ก็บ่ได้พี่น้อง
โอ้ยจะวานไปเป็นต้องวานพี่
เหียไป
มันไม่ได้ดอกตีนเพิ่งคือเก่าคำวานไปทางไหนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าน่ะ นี่แถวนี้แถวนี้พี่น้องครับเพราะว่าปกติป่าอาจจะมา
ที่ซ่อนของพุ่นน่ะ
บางทีปลาเขาจะมาซ้อมาอย่างอยู่แถวนั้นน่ะนะ แต่ว่าน้ำไหลท่านไม่ค่อยซ้อไปเลยเด้พี่น้องครับ ส่วนมากแล้วคำถือกับมันแหนเพิ่งไป
โอ้ ข้าวก็รอได้แล้ว
เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับรุ่นน้ำกันก็น้ำทักเนาะ
รุ่นต่อไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
แล้วเขาเห็นเจ้าของเพื่อนน้ำท่วมน้ำหยังพี่น้องครับของเฮา กับพ่อคือกันพี่น้องครับบัดนี้เฮาพูดนะปัญหามาอีกแล้ว
มีแต่งาไหม
ปัญหาไปไหน
มีอย่างเดียว
ไปพี่น้องครับรอบไปพูดมาเนาะ ไปติดตามกันพี่น้องครับบัดนี้เฮาพี่น้อง พี่น้องครับทางนี้ทีมงานแยกย้ายกันไปสักก่อนทั้งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวแยกกันไปตึกพุทธากันไปส่วนทั้งนั้นพี่น้องครับพันซักมาส่วนทั้งนี้ รอมาอีกยักบาท2 บาทก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวลองห่าวเบื้องก่อนไปตะเข่าบ่พันซักขึ้นว่า
มันเป็นอะไรมันน้ำมันไหลแห้งแล้วบัดที่นี่ป่ามันมีอยู่เรื่องป่าน่ะนะ
แต่ว่าทางใต้มันเป็นเฟื่องเป็นอย่างเนาะ
มันเป็นเฟื่องมันเลยเห่าบ่เขา
ห่าวบ่อยากเข่าพี่น้องครับห่าวได้กับบ่ได้นะพี่น้องครับถือแขกับบ่ได้คือว่าละเพราะว่ามันบ่เข่าไหมพี่น้องครับ
เฮ้ย
ยัง
โอ้ยปลาขี้เดือดหน่อยตัวนึง ปลาขี้เดือดหน่อยตัวนึง
ตกใจเบิดพี่น้องครับนี่พี่น้องครับ แนวได้อย่างหนึ่งก็ได้พี่น้องเนี่ยพระทักกินเป็นบ่เนี่ย
ปลากระโดนแล้ว
เนี่ยกระโดดน้ำมาเลยกระโดดธรรมดา
ปลากระโดนน้ำ
โอ้เนี่ยเรากินก็แจ่วบวงพระสักเนาะ
งั้น
อ่อนๆพี่น้องครับเดี๋ยวพูดตึกแขกับตึกไปพี่น้องครับเขาเก็บผักไปน้ำแน่นะพี่น้องเนาะ ว่า จะได้ไปกินตื้มกันพี่น้องเลย ตรงนี้เพราะว่าจักหน่อยน้ำท่วมได้พี่น้องครับแถวนี้ มีโอกาสน้ำท่วมไปอีกพี่น้อง โอ้งามตัวพี่น้องครับเบื้องไหนพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องครับผักเฮาพี่น้องมันนี่ หากินทางไหนอีกอ่ะไปพี่น้องครับติดตามกันพี่น้องอ่ะพี่น้องครับผมครับวันนี้กับป้าพี่น้องเอ้ยหลังจากพักกันลง ฟันปูฟันปลาเป็นไงกับวันนี้พาพี่น้องมาหากินทั้งไหนต่อกับวันนี้
โอ้ยว่าถึงมาลงกับแม่น้ำชีนี่แหละครับพี่น้องครับผม
โอ้ยพระหาเตรียมมองเราเดินเนี่ย
เราก็กำลังหาเล่นหาย่างดีเดียว
โอ้ย
มองได้มันเป็นตะโดดทันที
โอ้เล่งหามองแล้ว
เอามองคนเป็นตะไลแห้งเป็นตะโดดดีคือ
โอ้ยพี่น้องครับ อันนี้คือบริเวณบางไรว่าพี่น้องฟังนะครับมาถามเลยบริเวณที่เราอยู่ตอนนี้
อันนี้เขียนยางครับ
เขื่อนยาง หรือว่าเขื่อนวางยางเนาะครับเนาะ
บ้านบางยาง
อันนี้เปิดเต็มประตูเลยมาเปิดเต็มเลยมาเนี่ย
เปิดมัดทุกประตูเลยครับนี่
การมาอยู่น้ำชีมาแห้งเนาะ
ครับผม
อันนี้ขนาดฝนตกเลยนี่
อันนี้ฝนบ่ตก
อันนี้เพิ่นมาจากทาง ไอ้อย่างกว่าทางชัยภูมิ ทางขอนแก่น
ชัยภูมิน้ำบ่ทันลงมามาจากขอนแก่น เนี่ยน้ำมาจากไอ้ขอนแก่นอยู่เดี๋ยวนี้
ครับผมโอ้ โอ้แห้งเต็มรอบประธานเนาะเบิ่งการไหลเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปตะเก้านี่ ผู้ใดอยู่ใต้ผู้ใด
แม่นครับคุณ
โดยนี่คือว่าน้ำอยู่ตัวนี้ประมาณจักเมตรเห็นบ่ กับ10 เมตรได้บ่ ความลึกนี่จันฮอด10อยู่ได้พี่น้องครับเนี่ย
เปรียบเทียบมันกัน ช่วงหน้าแล้งเนาะ กับช่วงหน้าฝนนี่มันประมาณ10 เมตรนี่
เบิ่งนะพี่น้องครับคนบริเวณ
จากนาเคียนลงไป
ครับน้ำหลายๆที่เขาจะหากินไรใดพอถามว่าพี่น้องฟังกันนะมีความคิดว่าอ่านไปแบบใด ฟังแต่พอแต่แม่ครับน้ำหลายๆที่ปัญหากินไรใด
ใส่ตุ่ม
ใช้ตุ่มยังไงอีก เป็นยังไงตุ่ม
ต้มก็ต้มปลานี่แหละใส่ตะเกียบสมัยตะเกียบใส่ห้ำครับผม ต้มเป็นสารตุ่มมันนะ
หามันเขาอยู่ในตุ่มโอ้ว่าง่ายว่าใส่ตุ่มมาติว่าถา
แม่นครับใส่ตุ่ม
ตุ่มมาติพี่น้องครับ
น้ำไหลแบบนี้นี่
มันใส่ได้ยังไงน้ำไหลจังซี่ไปใส่ทางไหนไปใส่แถวใด
เขาก็ไปแขวนน้ำอุ้มขางอุ้มหรือขางเฟี้ยไป มันจะเป็นพวกปลาขาวเล่นไฟ ปลาสอย ปลากลม ปลาโคล่ามมันนี่เขามัดพวกเขาปลา
ปลาบึกปลาอย่างเด้พวกปลาใหญ่เด้
ปลาใหญ่พวกเขาดิ มันตุ่มน้อยนี่ตุ่มไม่คนสารก็มี
เพิ่นมาจากได้บักใหญ่ๆนี่ไปได้เฮาสิไปหาจังได๋ขึ้นบักคำจังได๋บักใหญ่ๆนี่
เขาเจ้าเอื้อนรอบมันเขาเจ้าเอื้อนตุ่ม
ใส่เบ็ดได้บ่
ใส่เบ็ดได้จนรอบไหมรอบเขาเจ้าน้ำไหลจังซี่เขาเจ้าย้อนลงไปเลยนี่ ลักโดดมันเขาพวกมันนี่มันเขาปลาข้าวปลาหมึกนี่ใช่
เอ้ปลาข้าวง่ายๆนะ
แม่นตัวละ5 โล 6 โลตัวละ9 โล 10 โลเสียมันเขา มันตุ่มใหญ่พี่
ตุ่มใหญ่เลย
ยาวก็ประมาณ2 เมตร
ต้องใส่บักใหญ่ๆเนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้องครับโอ้น้ำหมุนริ้วๆเลยเด้พี่น้องครับเนี่ย ก็ง่ายกับแสน้ำเนี่ยเป็นแต่แห้งเติบอยู่เด้ทั้งนี้บ่แห้งบ่ได้แต่ว่าทั้งปุ่นนี่แห้งอยู่พี่น้องครับพุ่นน่ะพัด พักอีตกไม้เป็นแต่แห้งครับอยู่ดอกพี่น้องครับ เลยพี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเนาะครับเนาะ ไปหากินมื้อนี้กับบ่ทันได้มาดอกอุปกรณ์บ่พร้อมบ่ได้ไป
อุปกรณ์บ่พร้อมบัดนี้
บัดนี้หยังก็แง่งมาติขาดมุ่นเบิดล่ะ
มันขาดหน่อยตัวผมเลยกีดเติม
<laughs> มันจะได้ซื้อใหม่ว่าติ
มันยังได้ซื้อใหม่ มาน้ำเฮียงขาดนี่ล่ะ
ครับผมแล้ววันนี้ถ้าเบิ่งจากสถานการณ์น้ำตอนนี้คิดว่ามีโอกาสท่วมขึ้นมาอีกบ่
เรื่องมีโอกาสมันก็มีโอกาส ทุกวินาทีเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าน้ำอยู่นี่มันก็ขึ้นนั่น เมื่อละคืบ เดี๋ยวนี้
น้ำช่วงนี้นะ
แม่น
ถือว่าสถานการณ์น้ำช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เด้เนาะ
ก็น่าเป็นห่วงกันนี่น้ำชัยภูมิยังบ่ทันลงมาเนี่ยเพิ่นยังกักไว้อยู่ตอนนี้ มีแต่น้ำขอนแก่นลงมาซื่อๆ นี่อยู่นี่ คันปล่อยน้ำชัยภูมิลงมาทับกันเนี่ย มึงเรียบร้อย
คันมีฝนตกมาอีกแฮงจังเอาอีกเนาะ
จังครับ
พี่น้องครับผมครับ ก็เลยได้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ สำหรับอยู่ที่ลำน้ำชีนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ น้ำชีแห่งความหลังพี่น้องครับผมครับ มื้อนี้ก็ได้ อ่ะ ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาบัดนี้พาพี่น้องกลับไปก่อนนะประธานเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในนะครับเนาะ
ติดตามเรื่อยๆ
ไปพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ โอ้ย น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย